แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะการลุ้นแชมป์ของหงแดงลิเวอร์พูลฮะ นั่นแปลว่าเดินทางมาถึงช่วงที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ โค้งอันตรายแล้วนะฮะ โดยเฉพาะ สองนัด จากนี้ไปนะฮะพวกเขาจะเจอเกมเยือนยากๆสองเกมติดต่อกันเลยครับนั่นก็คือคืนนี้นะฮะไปเยือนวิลล่าพาร์คครับของแอสตันวิลล่า และ ต่อด้วยวันอาทิตย์ครับไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมครับของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆสามนัดก็ก็ถือว่าได้นะฮะเพราะว่านัดต่อไปนี่ก็เปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ต่ออีกฮะอยู่เข้าข่ายเสี่ยงเลยนะฮะ ในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ก็ถือว่าเป็นการชิมลางนะเพราะว่านิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนี่จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศบอลลีกครับ ในวันที่สิบหกมีนาคมนะฮะห้าทุ่มครึ่งที่เวมบลีย์ด้วยนะฮะถ้าเกมกับวิลล่าและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะพวกพลีพลีเข้าวินได้นี่นะแม้ว่าจบข่าว <laughs> อาร์เซนอลแม่งท้ออ่ะเฮ้ยมันเจอเกมยากอย่างนี้มันยังไม่แพ้นะแต่ถ้าทะลึ่งสะดุดขึ้นมานะฮะ เสมอสองนัดแพ้นัดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็โตใครโตมัน แต่น้าแมวก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังได้เปรียบเยอะอยู่ดีฮะเพราะอาร์เซนอล ก็เจ็บเยอะนะฮะแล้วก็ฟอร์มโอ้โหกระท่อนกระแท่นน่ะนะ สถานการณ์ตอนนี้ฮะเล่นไปแล้วยี่สิบห้าเกมเหลือสิบสามเกมนะฮะลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่เจ็ดแต้ม จริงๆเราต้องถือว่าเป็นเจ็ดแต้มครึ่งด้วยซ้ำเพราะว่าประตูได้เสียดีกว่าเจ็ดลูก นะฮะ จอจอเจ้าพ่อบอกใบ้ดีใจหวังรวยเต็มที่ออกสามเจ็ดเจ็ดทุย งวดนู้นก็เจ็ดเจ็ดเก้าทุยงวดนู้นก็เจ็ดศูนย์ศูนย์ทุย อ้าวแหมเสียลมกับหวยแล้วอ่ะ ถึงตอนนี้โอกาสเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลฮะ สี่จ่ายหนึ่งอาร์เซนอลนะหนึ่งจ่ายสามแมนซิตี้ขออนุญาตข้ามไปเลยฮะแปดสิบหนึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์สองร้อยห้าสิบหนึ่งไปเลยลิเวอร์พูลก็มีจุดแข็งนะฮะ ว่าโมซาลาห์อยู่ในช่วงที่ top form สุดขีดฤดูกาลนี้โคตรดี ดีจริงๆนะฮะยิงไปยี่สิบสามประตูแอสซิสต์อีกสิบสี่และที่สำคัญซาร่าไม่เจ็บด้วย <laughs> สงสัยคว้าทั้งสองอย่างเลยอ่าสามอย่างเลยแฮตทริกเลยนะฮะก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกซาร่าได้ดาวซัลโวและซาร่าได้ คนที่แอสซิสต์มากที่สุดทรงนี้นะฮะเพราะว่าดาวซัลโวตอนนี้ยิงไปยี่สิบสามลูกฮาแลนด์สิบเก้าวูดสิบแปด รายยากนะฮะ <coughs> ส่วนเรื่องแอสซิสต์บูคโยซาก้าสิบแอนโทนีโรเบนสันสิบ ซาก้าเจ็บไงทำให้ซาร่าซึ่งตอนนี้สิบสี่ทิ้งซาก้าไปถึงสี่ละ อย่างไรก็ตามฮะ พวกขาแช่งกองแช่งทั้งหลายนะยังพอมีความหวังเพราะอะไรดูสามนัดหลังมีแกว่งนะแพ้พีมัสโอเควันนั้นสำรองเยอะเลย นะใน เอฟ เอ ครับนะฮะศูนย์หนึ่งเสมอเอเวอร์ตันโดนนาทีเก้าแปด สองสอง และชนะวูฟแบบทุลักทุเลฮะเจียนอยู่เจียนไป สองหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ด้วยครับออกอาการล้า <laughs> เพราะฉะนั้น กองแช่งเองก็ยังคงมีความหวังนะฮะวิลล่ากับลิเวอร์พูลคืนนี้ฮะตีสองครึ่ง ที่วิลล่าพาร์ควิลล่าเนี่ยอยู่ที่เก้า สี่ด้านหลังในลีกเสมอสามแพ้หนึ่งไม่ชนะใครเลยล่าสุดเล่นในบ้านกับอิฟสวิชยังไม่ชนะเลยจบ หนึ่งหนึ่ง อ๋อไม่เป็นไรสเปอร์แม่งเล่นในบ้านแพ้อิฟสวิชเลย <laughs> ตามพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหกแต้มจริงๆนะแม้ว่ายังมีโอกาสนะอ่า วันนี้วัตกินส์โรเจอร์สดอนเย็นมาเล่นเจคอบแรมซี่ให้ลงสนามนะ แล้วก็ลุ้นความฟิตของลีออนเบลลี่เอสซี่คอนซ่าแมตตี้แคชพวกนี้ฮะส่วนลิเวอร์พูลฮะ เคอร์ติสโจนพ้นโทษแบนกลับมาน่าจะเป็นตัวจริงเลยฮะสดนะโจนนะกักโปไม่น่าฟิตไม่เป็นไรฮะซาร่าดีอาร์โชต้าโจนกราฟเฟนแบกแม็กลิสเตอร์โหดเหี้ยมนะฮะสิ่งที่นี่เราอยากจะชี้ก็คือ วิลล่านี่แพ้ทางลิเวอร์พูลอย่างแรงเลยฮะ เก้านัดหลังที่เจอนะแพ้ไปเจ็ดเสมอสองพูดได้คำเดียวฮะว่าเละ เจอซาร่าเข้าไปนั่นเพราะว่าเกมรับวิลล่าของเราซาร่าไม่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นคืนนี้ด่านแรก เชื่อว่าน่าจะผ่านฮะน้าแมวให้ลิเวอร์พูลบุกชนะแอสตันวิลล่านะสองประตูต่อหนึ่งวันอาทิตย์นี่เกมแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลไป น้าแมวเชิญไปดูบอลนะที่เดอะพิลล่าสถานีรถไฟฟ้ารัชโยธินทางออกที่สี่นะฮะพี่จองบอบูนะฮะภาคบอลกับเกมส์เองอ่าซึ่งเป็น กองเชียร์ลิเวอร์พูลนะไปพากกันสดๆเลยจริงๆคู่สามทุ่มก็น่าสนใจนะฮะนิวคาสเซิลเจอกับฟอเรสต์ก็ไปกันตั้งแต่หัวค่ำได้เลยครับไปพบกันที่นั่นนะฮะในวันอาทิตย์ครับ สนุกแน่นอนครับผมวันนี้ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ครับ